สีทุกวันพุธไปสีสดเนาะมันจะดูสดชื่นแต่ตอนนี้มันด้วย
แข็งแรง นั่งใกล้เสียหน่อย ผีเรื่องมา
ใครไม่รู้ใครเป็นใครมีตังค์ใครเป็นเสียใครไม่รู้
ไม่รู้
ใกล้กระจุกเนี่ย บอกแล้วไง พระมาทั้งหมด5 องค์ซึ่งมีลูกศิษย์มาถวายเนาะ พระที่ลอยน้ำมาทั้งหมดเป็นพี่น้อง
มังมุนีราชสาสุนันโตสัคโมคทัง ผลิตวานเมตังสเมตุ สักเกกาเมจรูเปกิริสิขรตเต จันทลิเควิมาเน สัมพุทธัสสะ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถวาย แต่ท่านพระราหู ขอท่านพระราหู จงช่วยอภิบาล คุ้มครองรักษา ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงปราศจาก ทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง มีโชคมีลาภ และนำความ ในการระบาดนี้ด้วยเถิด รา สุริยปาภา ราหูคาหา สัตตรัตนสัมปันโน มณี ราหูเทวานุภาเวนะ สัพพโสธีภวันตุเต
เรียนเชิญทุกท่านเข้าอุโบสถนิดนึงนะคะ วันนี้เนาะ ชมพระ
หลวงพ่อวัดไร่ขิง หลวงพ่อโสธร สัตมังมุนีราชสาสุนันตุสัพพโมคคัง นากาโรอายังภัทันตา ธัมมัสสวนากาโรอายังภัทันวันทิตวากาลิยังปาตังเมตกาลิยัง กาปินทยานังสัพพะ อายะสุกุมาลทายะ เอกาตาสาทิสังสาปานิกังขาสุขังสุ นังปะทังกินังมโนกัมมัง ปณิติเตปทังกินาปทังกินาติกาตวานรพันตเถ ปาทังกิเนสัพเพพุทธาภลปัจจา เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลาโหตุ